ตอนนี้ก็มาช่วยกันจัดดอกไม้นะคะ สวัสดีค่ะน้องแป้งนะคะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะหนุ่มน้อย
หนุ่มน้อย
<laughs> สวัสดีผู้ขับมีค่ะ
บ่าวน้อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่นิค่ะ
สวัสดีค่ะ
นินไม่มาเนาะ
นินนินไม่มาไม่ว่าง
อ๋อค่ะ
อ๋อแล้วเมื่อกี้เราก็เรียกบอกว่าพี่นินิน
วัน
อ่าได้ไม่เป็นไร
เออ
ใช่ไหม
พี่พี่นิ
นี่ตัวเดียว
เอาเหรอเอา
<laughs> พี่นิกับนิน
นี่ตัวเดียว
เราก็ไม่รู้
เนาะ
นี่อันนั้นนินนินสองตัว
อ๋อ
วันนี้มาช่วยกันจัดดอกไม้นะคะ
นั้นนินนิน ค่ะ
ทั้งหมดกี่นั่นนะ
เอ่อทั้งหมดเห็นใจหลวงบอกมีสิบแปด
สิบแปดเลยนะคะ
สิบแปด
งานฝีมือ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จเนาะเพราะว่าดอกไม้มันไม่พอ
สวยมากเลยเนาะ
สวยมากค่ะอืม
อืมสวยมาก
กำลังไปซื้อดอกไม้อยู่นะคะที่ร้าน
ฝีมือเราเอง
<laughs> ฝีมือ
อืม
ใช่ ที่ร้าน
เออ
ใจหลงนะคะใจหลงเขมราชค่ะ
ค่ะ
อ่าไหนไหนเหมือนเราเป็นเจ้าของเลยค่ะ
เออพรุ่งพรุ่งนี้นี่มี <laughs> พรุ่งนี้มีงานเนาะ มีงาน
ค่ะงานกัดเก่า
งานกัดเก่านะคะ ที่อ่าคงอะไรนะ ประตูป่าแดงนะคะ
อ่าที่
จะจัดปีนี้นะคะ เพราะว่าหยุดไปสองปีเนาะ
โควิดเนาะโค
อืม
โควิดเพราะโควิดนะคะ
วิดระบาด
ก็จะเปิดใหม่ เปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
นี่ช่วยกันจัดดอกไม้ค่ะ
เปิ้นเฮ็ดปีนี้ใหญ่ๆเอากันเปิ้นเฮ็ดอีน้อยกัน
เฮ็ดกาเฮ็ด
เฮ็ดเล็กๆกันเนาะ
ทำมาไกลมันว่าเออมาไกลใจลงว่าอยู่
อ๋อ
อืม
เฮ็ดกลุ่มไหนกลุ่มนั้นก็เฮ็ดไหนนะเนาะ
อืม เออเนาะ
กูปีนี้เปิ้นก็เอาอันน้ำมันกะ
กะเฮ็ดตีวันเอาเนี้ยกะเอาตีวัน
เฮ็ดตีอยู่ไว้เอาเนี่ยเนาะมึง
เออ
ไผมาไกลน้องแป้งมาเปิ้นปิกกัดเนี่ยว่า
เปิ่นขายเปิ้นขายครัว
เออมะม่วงเป็นเป็นพริก
ปิกกัดลงว่ะ เออ
อ๋อ
นะว่ะ
กูปีนี่เปิ้นปิกจ้า
ให้คล้ายๆก็ไปขายสิอ่อนๆโอ้
อ๋อทุกปีจะเปิดกัด
อะไรอยู่กา
เปิดกัดใหญ่นะคะตลาดหลวงนะคะ
เปิ้นเอาน้ำมันอันนี้นี่เปิ้นได้จ่ายเงินให้เบิ่งเนี้ยเขามี
เออ
เปิ้นขายตีอยู่เนี่ยเนาะเออ
เสียใจเงินเนาะ โอ้มันเดี๋ยวนี้เปิ่นเปิ่นขายอะไรอยู่กะ
เปิ้นเอา
โอ้
ไปเล่นนะน้องโอ้
ที่อยู่ข้างไว้แล้ว
อ๋อขายขายขายก็ขายโยมมุ่น
นี่มัน
เออน่าจะน่า
นั่นเนาะ
ไม่เคยกับขายก็ขายกันเนาะ
จะ บอก เออ
กับกับเวทตัวกันเนาะเขาเขาฝาก
เออ
โอ้แค่มันมึงนะ
จองแบบดีอยู่ <laughs> เปิดจะขายของ
เออดีนะขายดีขายดีนะวันนั้น
ใช
เปิ้นว่าตะไคร้ไล่เตียนกับเก่านี่ว่าเอาเฮ็ดกัน
แต่ก่อน่เป็นก็ขาย
เอ้ย
โอ้เอาเอาหน่อยเอาหน่อย
บ่ายสามแล้วนะเนี่ย
นัดนัดบ่ายโมงครึ่ง
ไม่เราต้องทวงเขาอะไร
นัดบ่ายโมงครึ่ง
อันนี้มากี่โมงเนี่ยบ่ายสามเหรอ
สักอย่าง
บ่ายสามแล้ว
บ่ายสามเป๊ะเลย
โอ
เอ้อ
สวัสดีครับผมใสๆครับ
ใครกันเนี่ย อ๋อ ใช่ใช่ก็
เหมือนเดิม หน้าก็ใสเหมือนเดิมนะคะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่เจอกันนานเลย
หน้าใสเหมือนเดิมอยู่
หน้าใสอยู่หน้าใสอยู่ใช้ครีมอะไรอะ
ถามหมอก็โอ้
โอ้ย sorry
เออปักเลยปักเลย
ทำไม่เป็นหรอกอยากจะ
เออทำเล็กๆหน่อย
ลองอ๋ออยากขายอะ
ค่ะทำเล็ก <laughs> สวยงามค่ะ อันนี้นะคะจะทำเป็น
แอบกำลังแอบกำลัง แอบถ่ายแอบถ่าย
แอบถ่าย
โอเคโอเคหนึ่งสองสาม
<laughs> มือยา ส้มตำ ตำกี่ตำเนี่ยสองสี่
ขอขอถ่ายไว้ก่อน
อืมอืมถ่ายอะไรเดี๋ยวแยกไหนถ่ายเธอ
หกแปด แปดตำ
จ้าขาตั้งกล้องเลยผมไม่ยอม
แต่
แปดตำเลยอะ ตำหอยตำตีน <laughs>
กำหอย
ตำตีนไก่เนี่ยนะ
ตำเอ็น ตำแตง
โอ้
อันอันเนี่ยของ
ตำหมักไม้รวม
อืม
อืม
อืมอร่อย
อร่อย ตำข้าวโพด
อร่อยอร่อย
ต้องชิมทุกตำเลยนะ
อร่อย
อืม
เอาเอาเอาบ้างนี่มาตอน ตามเลย
อันนี้มีตำมะละกอ
อืม
กินตุ้งเมียวบอมกินตุ้งเมียวกำตาบ
ชอบกินส้มเมวสมัครพี่ลาตาบอด
เออ
พี่ลา
แต่ว่า
อันนั้นอันนั้นตำนั่งนั่น
ตาบอดเนี่ยว่ะ
แต่ว่า
ตำตีนไก่
เราจะกิน
ตีน
อืม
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 ตำตีนไก่
เบื้องหลังจาก
ขาไก่ทำมีน้ำน้ำจะเนี่ยเป็น
ทำงานเสร็จ ในไหนกันเลย
ถึงสองตัวดูก่อนจะไปกินว่า
อันนี้ผู้ผู้ชายทำนะคะ ใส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 เป็นคนทำด้วยนะคะนี่ <laughs> ทำเป็นใช่ไหม
ลุกนั่งนี่
ได้เรื่องเนี่ย ได้พื้นฐานได้พื้นมาแล้ว อ๋อทำสามเหลี่ยม
อันเนี้ย
เออทำ
อันนี้นี่แบบมั่วๆ
แบบมั่วกันใส่แบบมันมันจะได้ไหมเจอ
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้จะลองวิธีใหม่
อ๋อ อย่างที่เที่ยงมันเอง อืมอันนี้นะคะ อันนี้ฝีมือน้องนะคะ <laughs> เบาน้อยเบาน้อยอันนี้ฝีมือเนี่ย
ครั้งแรกครั้งแรกไม่เคยทำเลย
<laughs> ครั้งแรกไม่เคยทำเนี่ย
ไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ได้
อันนี้สวยอยู่นะคะอันนี้ สำหรับจะใส่ พื้นข้าวนะคะพื้นผืนข้าวสี่พื้นนะคะ
อ๋อ ไหนไหนเดี๋ยว
นี่ ใส่
ให้เตอะ
อ๋อ
อาหารแบบเนี้ยอย่างเช่นไข่
เออ
แค่ทาง
อันนี้น้องเขาจะสอน
หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ
แค่ทางดีหน่ออันนี้มัน
งามไหม
มัน
มันมันขึ้น
เออแฮ
เราเอาคือมันตังอิน
ลวง
นแฮนเหมือนจะเนี่ย
ว้า
เอาคืนนี้นะเอาคืนนี้ก็เขาตกคืนยังไงนะ
ก็คือนางอิน
เออ
ช่วยกันทำค่ะ
นั่นแหละ
ช่วยกันทำอันนี้คือน้องเขาจะสอน
อ่าให้น้องเขาสอนนะคะเพราะว่าน้องเขาทำ
เดี๋ยวน้องเขาจะสอน
ทำแบบนี้เป็นแล้วนะคะ
เรายังทำไม่เป็น
ซ้อนสองเนาะซ้อนสองก็
กำเลย
กำแนวะ <laughs> กำแนวะ
กำแหล่ ไปกำแหล่เนี่ย
เออไปครับ
ลองไปลองมา ของเซ็งอ่ะ
<laughs>
เออถูกอันนั้น
เออถูกเอาเห็นไหมเออ
เออ
เออ จะออก
ตัดนี่
แล้วก็
อ่ะตัดนี่เนาะ
ตัด
เออ
อ๋อทับไปทับม
อ๋อ
แต่ต้องกลาง
า
ตัดตรงกลาง
เออ
ตัดตรงกลางอ๋อ
โอเค อืมมา งานฝีมือนี่ไม่หมอตอนนี้จะไปหมอตอนไหน
เป็นงานอดิเรกอย่างที่เรื่อง
<laughs> หมอคือทำนะ
หมอคือทำนะ
ทำเป็นนะคะ
ภาษาผสมผสาน
อืม
เออ
อ่า
นี่
พับอีก อันแม็กเนาะ
จับเลย
ไหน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 
นี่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 
กำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเติกนะพ่นเพื่อนเอาเครื่องงี้
อ๋
ว่าจะเออ
ครึ่งนึงมันไม่สวยนะ
อ
ไม่สวย
เออครึ่งนึงมันไม่
เออ
มันต้องเอาสุดๆไปเลย
สวยนะ
ไหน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 
ลองดูไหม
มันต้องพับสุด
เออเออ
ลองดู
อืม
ลองดูลองดู
ลองดูลองดู ลองดู
พยายามใส่ที่นี่
ไข่
สุด
เลย
มันเล็ก
สุดสุดๆก็
ไม่เอา
แล้วอ่ะ
จะเป็นเช่นนี้นะ
ใส่ไข่หวยหนึ่งอ่ะ
ใจอ่ะมันที่เหมือนจะอันเดียว
อันนี้อันนี้งามเลยอันนี้งามเลยเฮ็ดมันเจ้า
มันที่เป็นจันเดียวใสๆ
เออ
เออ เออ
เออใช่ไง
สุดมันจะเป็นแบบนั้นแล้วอ่ะ อ่ะลองดู
เออ
ลองมีเยอะอยู่
<laughs> ต้องมีเยอะอยู่ <laughs> เดี๋ยวตองไม่พอต้องรีบไปตลาดอีก
หาวิธีง่ายๆอันนั้นนี่ว่า
นะคะซิ
<laughs> อันนี้ง่ายสุดแล้วนะเนี่ย เอองอมอีน้อยกับอะไรน่ะเนาะงอมก็งามอยู่เหอะเฮ้ยสวยสวยอยู่
เออ เออมันก็งามอยู่นะเฮ้ย
สวย <laughs> สวย
โอเคอยู่นะโอเคอยู่
โอเคอยู่
เออ
เออใช้ได้อันนี้แม็กผิดหรือเปล่า
แต่ว่ามันเล็กเกินไป
ไม่ได้เลยแต่
อันนี้
ใจอะไร
เอออะไรอยู่กันเนาะ
ได้ว่าได้ให้เพ่งๆกันแล้วเนาะประมาณในเท่ากับตั้มใน
นะ มันมันน่าจะเป็นอะไร
อะไรอยู่เหรอตามอะไรอยู่เนี่ย
ไปอะไร
ใส่พื้นเขามั้ยยาใส่พื้นเขาแล้วก็เอาอันอาหารนั้นใส่มั้ยยา
แต่
เออ อ่า
ได้เหรอ
ได้อยู่ได้อยู่
เนาะ
เก็ตนะ
อ๋อ
สวยงาม
มันทางอย่าง
เอออันอันนี้อันนี้ถ้าผิดเอ้ยอันนี้มีหลอกได้ด้วยนะ <laughs>
นี่
นี่อันนี้อันนี้เฮ็ดง่ายที่สุดนะเนี่ยตัวนี้
เออ
อันนั้นก็แบบธรรมดาไปน่ะ
ธรรมดาไป
ธรรมดากันน่ะเออ
อ่า
เออ
จะในก็หังอยู่จ่อย
เออนี่ก็อะไรเนี่ย
เออดีให้ดีใหญ่จังเนี้ยเนาะ
这这里
เป็นก็เหมือนว่านั่นน่ะนี่
มันหันเนาะเออแต่เออ
ใส่ แบบว่า
เออให้น้องทำ
อืม เดี๋ยวลองทำดูก็
นะคะ
เตรียมงานจัดดอกไม้เสร็จนะคะจากที่ร้านใจหลวงนะคะก็มาช่วยกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะก็มาช่วยดูจัด อะไรต่างๆที่นี่นะคะก็จะเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันกัดเก่านั่นเองนะคะวันที่ยี่สิบหกนะคะคือไม่ได้ทำมาสองปีแล้วนะคะแต่ปีนี้จะจะจัดเล็กๆนะคะถ้าใครอยากจะมาขายของขายอะไรแถวนี้ก็ได้นะคะนี่ค่ะก็คือมาช่วยเตรียมงานอยู่ที่ข้างหน้าวัดเจียงจันทร์นะคะก็คือ กู่เจ้าฟ้านั่นเองนะคะก็จะเป็นจะมีเจ้าฟ้าอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปชมกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องรอชมอีกคลิปหนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวใหม่จะถ่ายบรรยากาศในงานให้ชมนะคะงาน งานปอยหรือว่างาน งานเขาเรียกว่าจัดงานแบบปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ลืมประเพณีวัฒนธรรมที่เคยเป็นตลาดมาก่อนนะคะที่นี่จะเป็นจุดที่เป็นตลาดมาก่อนนั่นเองนะคะแล้วก็เขาก็ได้ย้ายไปที่กาดหลวงเชียงตุงถึงปัจจุบันนี้นะคะแต่ปัจจุบันนี้ข้างหน้าของเราเนี่ยก็จะมีตลาดเล็กๆอยู่นะคะตอนเช้าๆนะคะก็ยังมีอยู่นะคะเดี๋ยวมีโอกาสหน้านะคะเดี๋ยวมาถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ข้างหน้าของเรานี่ก็จะเป็นเจ้าฟ้ามหาขนานนะคะเจ้าฟ้ามหาขนานแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นตลาดนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวไปช่วยเขากันนะคะ
อ๋อ
จะเป็นอีกมานไก
อ๋อ อ๋อครับหลายปอกนะ
อ๋อ แล้วปอกกันงานที่เปลี่ยนเป็นอีกคืนนี่ค่ะ
มันเปลี่ยนได้แล้วทั้งทั้งอินมาที่เปลี่ยนละ
อ๋อทางอินมันที่เปลี่ยนมาอ๋อ
ที่ที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนไม่ได้ขึ้น
อ๋อก็
อืม
อีกหน่อยจะเปลี่ยนเป็น
ว่าเขา
เป็นภาษาขืนนะคะ <laughs> อันนี้กุดเจ้า ฟ้าใจหลวงนะคะอันนี้เป็นเจ้าสั่งเนาะ อันนี้เป็นภาษาขืนนะคะ เจ้ามหา นานซิก อ่องมาเหรอ คือค่อนข้างได้อ่านยากเหมือนกันนะคะ <laughs> ต้องถามผู้รู้ ต้องถามผู้รู้นะคะ นี่ค่ะดอกไม้เราก็ จัดเทียมจัดเตรียมมานะคะจัดเตรียมมา สวยงามเจ้ามหาขนานเนาะ
เออ
กู
อันนี้มหาขนาน
กูนี้จะขนาน
นี่มหาพร้อม
มหาพร้อมเนี่ย
อืมเจ้ามหาพร้อม
อ๋อเจ้ามหาพร้อมนะ
อืม
อืม ต้องให้
เจ้ามหาพร้อมแล้วก็มาจากเอ่อเจ้าคำเสียง
เจ้าคำแสง
เจ้าคำเสียง
เจ้าคำแสงเนาะ
อ่า
มันเป็นรุ่นรุ่นรุ่นกันนะเนาะตั้งแต่รุ่น
เอ่อ ตอนหนึ่งตายออกเจ้าทางตอนหนึ่ง
เอ่อ นี่เนาะนี่เนาะ
นี่เจ้ากองใต้
เจ้ากองไต้อะนี่
เจ้ากองใต้
เจ้ากองไตนะคะ
มีสองกองใต้นะ
เออมีสองกันนะเนาะ
จริงๆนี่มีสามเหรอเจ้าของได้
เจ้ากองไต้นี่มีสามเนาะ
มีสามสามกองใต้ค่ะ
มีสามสามเจ้าของ
มีสามกองเจ้ากองไตนะคะมีสามนะคะ
อันนี้เป็นเจ้ากองคำภู
เจ้าของคำภู
กองคำภู
กองคำภูเนาะ
เจ้ากอนแก้วกองใต้นี่ทั้งคุณทั้งอันเลย
เจ้าฟ้าก่อนแก เจ้ากองไตเออก็ว่าเนี่ยมือซึนมือซึนอ่าน
อ๋อต้องมีทางก็ปี
กองใต้อะ
นี่เจ้ากองไตมีหลายตีเนาะ
กองใต้
นะคะต้องให้ ใสๆนะคะใสๆเป็นคนอธิบายนะคะ
อันนี้เป็นปอ ใจแจ๊อันนี้เป็นปอนเจ้ากอนแก้วอินทะแลงเนาะ
ฮะ
ใจวะลืมอ่ะ
เจ้ากองไต้อะเนาะ
เจ้ากองใต้อะ
อ๋อเป็นพ่อของเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงนั่นเอง นี่เจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงจะเป็นกูนี้นะคะจะเป็นกูใหญ่นะคะที่ฟ้ามหาขนานก็เป็นคุณปู่นะคะเป็นคุณปู่ของเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงนะคะ นี่นะคะก็ตอนนี้นะคะก็ได้มาไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาดอกไม้มาวางข้างหน้าตามกูหรือว่ากู๊ดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็ต้องรอติดตามชมคลิปตอนต่อไปเลยนะคะว่าบรรยากาศในงานจะเป็นแบบไหนนะคะจะถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็มาช่วยอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เย็นแล้วนะคะใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์และกด subscribe และกดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ